โอ้โห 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 โอ้ย จมอ่ะ ว้ายนี่อย่างใต้ดีก่อนเลยใช่ไหม
ลอยข้างหลังลอยก้อง เอาปั่นนั้นเลย
อ่ะหืมอื้อหืออื้อหือ <laughs> เรียบร้อยดี วันนี้เป็นตาของ เอ็ม เก้าห้า นะครับ จมดีเลยอย่ามาพิชา <laughs> นี่ครับล้อหลัง โอ้ย เรียบร้อยดีแล้ว <laughs> จุดจบของ เอ็ม เก้าห้า ครับอืมต้องลากนะครับเดี๋ยวไปเอา เอ็ม เจ็ดสิบ มาลาก นี่ครับล้อหลังฝั่งซ้าย <laughs> ไปครับเดี๋ยวเรากลับไปเอา เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับมาลาก โอ้ยจะเสร็จอยู่แล้วอีกนิดเดียวครับอืมตายตอนจบเลย เอาละครับมาถึงแล้วครับ มาช่วยชีวิต เอ็ม เก้าห้า นะครับ โน่น นอนตะแคงอยู่ตรงโน้น วิธีแรกนะครับเดี๋ยวเราจะดึงก่อน ดึง นะครับโซ่สิบมิล <laughs> ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวรู้ โอ้ยจมทุกวันเลยครับช่วงนี้ <laughs> ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น โอ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่ขึ้นนะครับ เอาไหม ลองไหมลองไหม เอา โอ้ย โอ้ยไม่ขึ้นครับเอาไหมครับเดี๋ยวผูกให้สั้นกว่าเดิม เอาครับ ลองดูไหม ขึ้นแต่ลูกจะได้ไม่ต้องวินล้อ โอ้ยโอ้ย ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแล้ว โอ้จากศูนย์ก็ทำท่าครับ ทำท่าจะจม ไม่ขึ้น เรียบร้อย วินล้อวะวินล้อ โอเคครับวินล้อดีกว่า อือหือ จมหนักมาก <laughs> วินล้อวะพี่เจ้า อันดับแรกก็ต้องดูสูบลมก่อน ได้ นี่ครับสูบลมอยู่ตรงนี้ ก็เอา เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับเป็นหลักเดี๋ยวเราก็จะผูกแล้วก็วินกับ เอ็ม เจ็ดสิบ ขึ้นไป โคลนทั้งนั้นเลยครับ อืม นะครับผูกโซ่อยู่กลางล้อ พี่เจ้าไว้ตังในได้ไหม เอาไว้ข้างในล้อนะครับโซ่ ใช้พี่เจ้าจอดได้ อ๋อไม่เกี่ยวได้เลยใช่ไหมอ๋อได้ใช่ไหม พี่ยาปมีหนิงไหม ครับต่อโซ่ครับโซ่แปดมิล มันยาวไม่พอ ผูกกับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ น้องปักไปเวทไปเลยแต่เดี๋ยว ไปล้างไปล้างเลยกันไดไปล้างเลยให้ตึงเลย เอาตายปักไปเวทไปเลย นี่ครับปักใบมีดไว้
โอ้ล้ออย่างไม่มีดอก ขึ้นแล้ว โอ้โห
ครับ
อื้อหือ ลึกมาก มากเลยครับ
ได้ดึงรอบเลย
อืม อย่างลึกเลยครับ นี่ครับ ยังใช้ได้ผลเสมอนะครับ นี่ครับ อือหือ
เห็นไหมครับวิธีการวินล้อสมมุติว่ามันไปหน้าแล้วมันเหยียบโซ่โซ่เกือบพลาดแล้วก็อยู่กับที่แล้วถอยหลังให้อีกคันดึงไปก่อนนะครับ สมมติไม่มีหลักวินล้อก็เอารถอีกคันนึงนะครับมาทำเป็นที่วินล้อ แต่ว่าจะทิปนะ
ครับ
<laughs> กันว่า อันนี้เขาอ่ะ
บู
โอเคครับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยของใครที่รถติดลมก็ใช้วิธีนี้นะครับ
พี่จามองกล้องหน่อย
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ